สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครู Fern Khaekpanya อีกครั้งนะคะ ในวันนี้นะคะก็ยังคงอยู่ในเรื่องโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ ก่อนอื่นเราไปทบทวนขั้นตอนการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวกันก่อนดีกว่าค่ะ การแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับสมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะ มีทั้งหมด ห้า ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะต้องมาวิเคราะห์โจทย์นะคะ พิจารณาว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้และต้องการหาอะไรนะคะ สองค่ะ กำหนดตัวแปรนะคะ แทนสิ่งที่โจทย์ต้องการหา หรือแทนสิ่งที่สัมพันธ์กับโจทย์ต้องการหาค่ะ สามค่ะ เขียนสมการนะคะ เราจะพิจารณาเงื่อนไขที่แสดงการเท่ากันตามที่โจทย์กำหนดค่ะ สี่ค่ะ แก้สมการเพื่อหาคำตอบค่ะ และห้าตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบที่ได้กับเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดค่ะ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมีพื้นที่ ห้าสิบสี่ ตารางเซนติเมตร ถ้าด้านยาวยาวกว่าด้านกว้าง สิบห้า เซนติเมตร จงหาว่ารูปสี่เหลี่ยมรูปนี้มีด้านยาวยาวเท่าใด โจทย์ข้อนี้นะคะ ถ้านักเรียนนึกภาพไม่ออกนะคะ ก็ให้นักเรียนลองวาดรูปนะคะ ก็จะได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ด้านยาวนะคะครูจะให้เป็น x ค่ะ ส่วนด้านกว้างนะคะก็คือ x ลบไป สิบห้า ค่ะ เพราะเราบอกว่าด้านยาวยาวกว่าด้านกว้างนะคะ เพราะฉะนั้นด้านกว้างจะต้องสั้นกว่าด้านยาวนะคะ ดังนั้นนะคะครูก็จะให้ x นะคะ แทนความยาวของด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี้ค่ะ จะได้ด้านกว้างมีความยาวเท่ากับ x ลบสิบห้า เซนติเมตรค่ะ เนื่องจากว่ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ มีพื้นที่ ห้าสิบสี่ ตารางเซนติเมตรนะคะ ซึ่งพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ได้มาจากกว้างคูณยาวนะคะ ดังนั้นเราก็จะสามารถเขียนเป็นสมการได้ว่า x คูณ x ลบสิบห้า เท่ากับ ห้าสิบสี่ ค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาจัดให้อยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์นะคะ จากบรรทัดนี้นะคะครูก็จะใช้สมบัติการแจกแจงนะคะ คูณ x เข้าไปในวงเล็บค่ะ ก็จะได้เป็น x ยกกำลังสองลบสิบห้า x เท่ากับ ห้าสิบสี่ ค่ะ จากนั้นนะคะทำสมการฝั่งขวามือนะคะ ให้เป็นศูนย์ค่ะ โดยการนำ ห้าสิบสี่ นะคะ ไปลบทั้งสองข้างของสมการค่ะ ก็จะได้เป็น x กำลังสองลบสิบห้า x ลบห้าสิบสี่ เท่ากับศูนย์ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาแก้สมการหาคำตอบนะคะโดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบนะคะก็จะได้เป็น x ลบสิบแปดคูณ x บวกสามเท่ากับศูนย์ค่ะตรงนี้นะคะเราก็จะได้ทั้งหมดสองคำตอบนะคะจับแต่ละวงเล็บมาเท่ากับศูนย์ค่ะคำตอบแรกค่ะ x ลบสิบแปดเท่ากับศูนย์แก้สมการออกมาแล้วนะคะ x ก็จะมีค่าเท่ากับสิบแปดค่ะส่วนคำตอบที่สองนะคะนั่นก็คือ x บวกสามเท่ากับศูนย์แก้สมการออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับลบสามค่ะเนื่องจากว่าความยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเป็นความยาวเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนจริงบวกเท่านั้นนะคะเราก็เลยตอบว่า x เท่ากับสิบแปดเพียงแค่คำตอบเดียวค่ะนั่นก็คือด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะยาวเท่ากับสิบแปดเซนติเมตรค่ะต่อมานะคะจะเป็นการตรวจสอบคำตอบค่ะถ้าด้านยาวเท่ากับสิบแปดเซนติเมตรนะคะก็จะได้ด้านกว้างค่ะเท่ากับสิบแปดลบสิบห้าเท่ากับสามเซนติเมตรค่ะดังนั้นค่ะพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้นะคะก็คือสิบแปดคูณสามเท่ากับห้าสิบสี่ตารางเซนติเมตรซึ่งจะเป็นจริงตามเงื่อนไขที่โจทย์กำหนดค่ะตัวอย่างข้อที่สองค่ะสามเหลี่ยม อาร์ เอส ที มีพื้นที่ห้าสิบสองตารางเซนติเมตรมีความสูงน้อยกว่าสองเท่าของด้านยาวของฐาน เอส ที อยู่สามเซนติเมตรจงหาความยาวของฐาน เอส ที ค่ะจากโจทย์ในข้อนี้นะคะเราก็จะสามารถนำมาวาดรูปได้นะคะเป็นรูปสามเหลี่ยม อาร์ เอส ที ค่ะเนื่องจากโจทย์ข้อนี้นะคะต้องการหาความยาวของฐาน เอส ที นะคะดังนั้นครูก็เลยให้เป็นยาว x เซนติเมตรค่ะและความสูงค่ะสูงน้อยกว่าสองเท่าของฐานนะคะอยู่สามเซนเราก็จะได้ความสูงเป็น สอง เอ็กซ์ ลบสามค่ะวิธีทำนะคะครูให้ x นะคะแทนความยาวของฐาน เอส ที ค่ะจะได้ความสูงนะคะเท่ากับ สอง เอ็กซ์ ลบสามเซนติเมตรค่ะเนื่องจากว่าสามเหลี่ยม อาร์ เอส ที นะคะมีพื้นที่ห้าสิบสองตารางเซนติเมตรนะคะก่อนที่จะได้ออกมาเป็นห้าสิบสองตารางเซนเนี่ยคือการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมนะคะสูตรก็คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงนะคะเราก็จะเขียนเป็นสมการได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองค่ะคูณ x คูณ สอง เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับห้าสิบสองค่ะต่อมานะคะเราก็จะมาจัดให้อยู่ในรูปของ ax กำลังสองบวก bx บวก c เท่ากับศูนย์ค่ะจากบรรทัดนี้นะคะครูก็นำสองเข้ามาคูณทั้งสองข้างของสมการนะคะก็จะได้เป็น x คูณ สอง เอ็กซ์ ลบสามเท่ากับหนึ่งร้อยสี่ค่ะจากนั้นค่ะครูจะใช้สมบัติการแจกแจงนะคะคูณ x เข้าไปในวงเล็บค่ะและนำหนึ่งร้อยสี่นะคะมาลบทั้งสองข้างของสมการค่ะก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสองลบ สาม เอ็กซ์ ลบหนึ่งร้อยสี่เท่ากับศูนย์ค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาแก้สมการหาคำตอบนะคะโดยใช้วิธีการแยกตัวประกอบค่ะก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก สิบสาม คูณ x ลบแปด เท่ากับศูนย์ค่ะคำตอบจะออกมาทั้งหมดสองคำตอบนะคะ เราก็จะจับแต่ละวงเล็บเนี่ยเท่ากับศูนย์นะคะก็จะได้เป็น สอง เอ็กซ์ บวก สิบสาม เท่ากับศูนย์หรือ x ลบแปด เท่ากับศูนย์ค่ะ จาก สอง เอ็กซ์ บวก สิบสาม เท่ากับศูนย์นะคะแก้สมการออกมาแล้วก็จะได้เป็น x เท่ากับลบสิบสามส่วนสองค่ะ ส่วน x ลบแปด เท่ากับศูนย์นะคะแก้สมการออกมาแล้วก็จะได้เป็น x เท่ากับแปดค่ะ เนื่องจากว่า x เป็นความยาวของฐานนะคะดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องเป็นจำนวนจริงบวกนะคะดังนั้นเราจะใช้ x เท่ากับแปดเพียงคำตอบเดียว ต่อมาเราก็จะมาตรวจสอบคำตอบนะคะ ถ้าความยาวของฐานเท่ากับแปดเซนติเมตรนะคะจะได้ความสูงเท่ากับสองคูณแปดลบสามซึ่งจะเท่ากับสิบสามเซนติเมตรค่ะดังนั้นค่ะพื้นที่ของสามเหลี่ยม อาร์ เอส ที นะคะก็จะได้เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณแปดคูณสิบสามคำตอบออกมาห้าสิบสองตารางเซนติเมตรค่ะซึ่งจะเป็นจริงตามเงื่อนไขที่กำหนดค่ะ สำหรับในคลิปนี้นะคะครูก็มีแบบฝึกเสริมทักษะที่ สี่สิบเก้า ฝากให้นักเรียนทำเป็นการบ้านนะคะมีทั้งหมดสองข้อเช่นเคยค่ะข้อที่หนึ่งค่ะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปหนึ่งมีด้านยาวยาวกว่าสามเท่าของด้านกว้างอยู่ห้านิ้วมีพื้นที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดตารางนิ้วจงหาความยาวของด้านแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนี้ค่ะ ข้อที่สองค่ะรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งมีความสูงสั้นกว่าความยาวของฐานอยู่ห้าเซนติเมตรและพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้เท่ากับยี่สิบห้าตารางเซนติเมตรจงหาความยาวฐานของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้ค่ะ ในการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวนะคะนักเรียนก็จะสามารถหาคำตอบได้หลากหลายวิธีนะคะไม่จำเป็นจะต้องใช้วิธีการแยกตัวประกอบวิธีเดียวนะคะนักเรียนอาจจะทำให้อยู่ในรูปของกำลังสองสมบูรณ์ก็ได้นะคะหรือว่าจะใช้สูตรก็ได้นะคะนักเรียนถนัดแบบไหนนักเรียนก็ทำแบบนั้นเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูต้องขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ